สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชาว YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้แม่ค้าก็จะพาลูกค้าทุกท่านมา ชมวิดีโอการทำงานของคูโบต้า KRT 140 Plus ค่ะ วันนี้ก็เป็นบ่ายของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ วันนี้ทางร้านมีคูโบต้า KRT 140 Plus คันเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ เข้ามาเมื่อเช้าค่ะ คันนี้เป็นรุ่น PTO นะคะ PTO ปั่นอยู่ ท้ายด้วยค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์1ชิ้นค่ะ เป็นผานบุก3ใบ คันนี้เป็น KRT 140 Plus ปีจดทะเบียนปี54ค่ะ คันนี้ขายในราคา 99,000 บาทค่ะ ขายถูกๆไปเลย 99,000 บาทค่ะ สวยมากค่ะลูกค้ารถเพิ่งเข้าเมื่อเช้านี่ค่ะ มาพร้อมผานบุก3ใบ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เอาไว้ใช้งานในสวนในไร่ค่ะ น่ารักน่ารักมากค่ะคันนี้ KRT 140 Plus จดทะเบียนปี54ค่ะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลย สภาพรถประมาณ 80% เลยค่ะ คันนี้เครื่องยังแน่นๆอยู่เลยค่ะ เป็นรุ่น สตาร์ทมือค่ะ มีสวิตช์กุญแจสตาร์ทค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ ก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดแม่ค้าได้ที่เบอร์ 098-260-1158 ค่ะ ทางร้านส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ รับสมาชิกธกส.แล้วก็ขายเงินสดค่ะ คันนี้ก็เป็นรุ่น KRT 140 Plus 14 แรงม้าค่ะ ค่ะวันนี้แม่ค้าก็ขอจบการนำเสนอรถไถคูโบต้า Krt140 plus จดทะเบียนปี 54 เพียงเท่านี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะพบกันในคลิปหน้าขอบคุณมากๆค่ะ